สวัสดีครับ ผมสิทธิ์ตำรวจโทธิติสรรณ์ ปั้นโหมดเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยที่จะได้ไปแข่งโอลิมปิกเกม 2024 นี้ครับ ครับหลังจากที่ผมได้ตั๋วโอลิมปิกครั้งนี้ก็มีการเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ตลอดครับ ก็ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ เข้ามาช่วยสนับสนุนผมด้วยครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้ามาสนับสนุนผม มันอำนวยความสะดวกได้หลายอย่างเลยครับทำให้ 1 เรื่องกำลังใจ 2 เรื่องการดูแลร่างกายครับทำให้นักกีฬาเนี่ย ไปได้ไกลไปได้ถึงโอลิมปิก ผมคิดว่า มันเป็นข้อดีมากๆก็อยากฝาก น้องๆที่อยากจะเข้ามาเป็นตำรวจแล้วก็อยากจะเป็นนักมวยก็ ต้องเริ่มจาก เชื่อมั่นในตัวเองก่อนครับ มั่นใจในตัวเองแล้วก็ค่อยๆฝึกซ้อม แล้วก็ลอง ทำผลงานให้ดี แล้วก็เดี๋ยวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเห็นเราเองครับ ครับก็ในโอลิมปิกครั้งนี้ผมก็คาดหวังในตัวเองสูงพอสมควรอย่างที่พี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ ความคาดหวังกับผมพอสมควรครับ ผมคิดว่า ผมจะทำให้เต็มที่ และเป้าหมายสูงสุดของผมก็อยากจะเอาเหรียญทองกลับมาฝากชาวไทยทุกคนให้ได้ครับ เชียร์กำปั้นไทยในโอลิมปิกด้วยนะครับ